สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายน นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้นำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะ และไม่ใช่คำพยากรณ์เจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งค่ะ เป็นคำพยากรณ์โดยภาพรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม พอมาอยู่ในเรือนสหัชชะซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับคำพูด การสื่อสารการเดินทางแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างมากๆเลยเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าหัวหน้างานลูกน้องบริวารต่างก็อยากร่วมงานกับคุณ ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีจิตใจที่ดี แล้วก็มองโลกตามความเป็นจริงนะคะจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่หลายๆคนเข้าหาคุณมากขึ้นนะ ในระยะปักหลังของเดือนดาวพระเกตยังสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้โชคได้ลาภจากการทำบุญ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนดีมากเลยทีเดียวนะคะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในแง่มุมของการทำงานในแง่มุมของการหาลู่ทางใหม่ๆเนี่ยสมัยมองว่าดีมากๆชาวกรกฎท่านใดที่มีงานประจำมีงานหลักทำอยู่แล้วแล้วคุณอยากจะหาอาชีพอาชีพเพิ่มอาชีพเสริมเนี่ยนะคะจังหวะเนี้ยค่อนข้างดีจะมีช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆที่มันถูกจริตกับคุณคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบหรือว่าทำในสิ่งที่คุณถนัดเนี่ยประมาณนี้นะคะใครที่ต้องการโยกย้ายงานต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จังหวะดีมากนะทำเรื่องขอได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขอปรับเงินเดือนขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขอโยกย้ายแผนกนะหรือว่าย้ายสาขาย้ายจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะพูดคุยเริ่มต้นวางแผนในจังหวะนี้ได้เลยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาคอยชี้แนะแนวทางเขาคอยบอกลู่ทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสนะชาวลัคนาราศีกรกฎคะงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่งานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโลจิสติกการเงินการธนาคารการสื่อสารงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศคำพูดวาจาการประสานงานจะมีมุมที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะผู้คนรอบข้างตัวคุณจะให้การสนับสนุนและ support คุณดำเนินงานใดอยู่นะแล้วคุณต้องข้องเกี่ยวหรือว่ามี connect กับบุคคลใดบุคคลนั้นเขาก็จะช่วยสานหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอะนะมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่ถามว่างานยุ่งไหมก็ค่อนข้างยุ่งแล้วก็มีความเครียดแทรกเข้ามาด้วยมีความกดดันปะปนเข้ามาด้วยนะเหมือนบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎก็ดูเหมือนมีความมั่นใจในการทำงานแต่ลึกๆแล้วอ่ะคุณไม่ค่อยมั่นใจนะคะไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันดีจะทำยังไงให้มันถูกใจคนอื่นคุณก็เลย active ตลอดเวลาคุณก็เลยขยันประมาณนั้นนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะความขยันความ active เนี่ยจะทำให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วก็พัฒนาตัวเองได้เร็วด้วยเช่นเดียวกันค่ะในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเจอกับคนที่พูดไม่เป็นคำพูดเจอกับคนที่พูดไม่จริงไม่รักษาคำพูดหรือไม่เช่นนั้นก็จะเจอกับคนที่มาพูดแล้วให้มันเกิดความเสียหายอะนะคะไม่ได้พูดเพื่อสร้างสรรค์นะพูดเพื่อให้เกิดความเสียหายพูดให้คุณเสียความรู้สึกลักษณะนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะเตรียมรับมือไว้ด้วยนะคะเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการเงินการทองค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกรกฎในขณะนี้ก็โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะในช่วงปลายเดือนเนี่ยเอ่อขออภัยค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวกดุมภะจะมาอยู่ในเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นเด่นมากๆในเรื่องของช่องทางทำเงินใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มเด่นมากแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนที่อายุน้อยกว่าเพราะฉะนั้นการค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามของน่ารักของแฟชั่นทำได้เลยอะไรก็ตามที่คุณค้าขายเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับวัยรุ่นทำได้เลยเนี่ยค่ะกลุ่มลูกค้าหน้าใหม่ๆเหล่านี้จะแวะเวียนเข้ามาหาคุณดีมากๆคุณจะมีการหมุนเงินที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่สมัยบอกไปว่าช่วงนี้การค้าขายปังขอให้คุณเริ่มทำการตลาดขอให้คุณมองหาช่องทางลู่ทางที่จะสานต่อได้เลยนะโอกาสมันมาแล้วนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนก็จะมีโอกาสเดินทางบ่อยด้วยในระยะนี้แต่ว่าการเดินทางของคุณจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณนะหรือบางคนเดินทางรับทรัพย์นะคะเดินทางไปดีลงานกับลูกค้าไป present เสนอขายให้ลูกค้าไปติดต่อเจรจาจ้างงานต่างๆก็มีโอกาสประสบความสำเร็จถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะคะแต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยฝากสักนิดนึงว่าคุณจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณเขาเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์เขาเข้ามาเพื่อขอหยิบยืมเขาเข้ามาเพื่อทำให้คุณอึดอัดหรือลำบากใจในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนที่คุณรู้จักนะคะเอ่อเข้ามายืมเงินคุณนะคะหรือบางทีเนี่ยเข้ามาชักชวนให้คุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเอาผลประโยชน์มาล่อก็ว่ากันไปนะคะก็ต้องดูให้ดีให้ระมัดระวังคนเพศชายนะช่วงนี้จะมีคนเพศชายเข้ามาเอ่อมาเอารัดเอาเปรียบแบบนี้นะคะหรือว่ามาหลอกคุณอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับกิเลสด้วยเช่นเดียวกันนะเจออันนั้นก็อยากซื้อเจอนี้ก็อยากซื้อช็อปออนไลน์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากแต่ว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องเข่ากระดูกข้อต่างๆนะคะนิดๆหน่อยๆอาจจะมีเกณฑ์ปวดข้อปวดกระดูกบ้างนะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอันตรายสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่ในช่วงของการฟักพักฟื้นฟื้นตัวอย่างเช่นคุณเข้าโรงพยาบาลมาแล้วแล้วคุณพักฟื้นอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมีโอกาสเจอกับหมอดีหมอเก่งได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำรวมไปถึงได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ